ที่เราต้องหมักดินก่อนนะครับ เพื่อช่วยให้ต้นไม้ที่เรานำไปปลูก สามารถนำธาตุอาหารที่เราหมักแล้วไปใช้ได้เลย เทวัสดุที่เรามีนะครับ ใส่ในกระบะ ใบไม้สองส่วน ใบอะไรก็ได้ครับ ขี้วัวหนึ่งส่วนครับ หน้าดินหนึ่งส่วน แกลบเก่าสองส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน รำหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากันนะครับ เตรียมในส่วนที่เป็นน้ำนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ห้าร้อยซีซีนะครับ จุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับ ที่เราต้องเอ่อใส่น้ำหมักเพื่อให้จุลินทรีย์ไปช่วยย่อยนะครับ ให้ดินของเราอยู่ตัวแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ไวราดรดจำนวนหนึ่งบัวรดน้ำก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลุกเคล้านะครับ มันสามารถปั้นได้ไม่แตก แสดงว่าความชื้นเราพอเหมาะ ใช้กระบวนการหมัก สิบห้า วัน สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ดินที่ทำการหมักเรียบร้อยนะครับ ก็จะสังเกตว่าอินทรีย์วัสดุของเราก็เริ่มเปื่อยนะครับ ตัวอย่างดินนะครับที่เรา